สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะทรงเป็นเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทยและวิสิตศิลปินโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่งานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติมาโดยตลอดทรงเกื้อหนุนอุปถัมภ์ดนตรีไทยและนักดนตรีไทยเสมอมางานในปีนี้ยังจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โอกาสนี้ทรงดนตรีไทยร่วมกับวงครูอาวุโสชายหญิงวงปี่พาทย์ผสมเครื่องสายเครื่องใหญ่พิเศษบรรเลงเพลงถวายพระพรน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ส่วนช่วงที่สองเป็นการบรรเลงเพลงมอญรำดาบสามชั้นเพลงแขกมอญบางช้างเถาเพลงบุหลันลอยเลื่อนเพลงยวนทอดแหและเพลงแขกอาวังปิดท้ายด้วยการแสดงชุดพิเศษเป็นการบรรเลงเพลงเฟื่องฟูแสงหนึ่งคือรุ้งงาม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังห้องประชุมสารนิเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิ การแต่งตั้งกรรมการชุดใหม่ รายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิ แผนการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพระราชทานทุนโครงการ ทุนเรียนดีมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ซึ่งปีนี้ได้พระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศ ที่มีผลการเรียนดีและมีความสามารถทางศิลปะสูงจำนวน สิบ ทุน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถวายทุนการศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อมูลนิธิเพิ่มอีก สี่ ทุนสำหรับพระราชทานแก่นิสิตที่มีความสามารถด้านศิลปะได้มีโอกาสศึกษาต่อได้รับปริญญาโทและปริญญาเอกกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ถวายสื่อสำหรับใช้ในการเผยแพร่กิจกรรมของมูลนิธิ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระประสงค์ที่จะส่งเสริมสนับสนุน ศิลปะและบุคลากรที่มีทักษะด้านศิลปะแขนงต่างๆ เพื่อให้มีการพัฒนาและเผยแพร่ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ อาจจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรม จึงมีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ขึ้น โดยทรงดำรงตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิและพระราชทานเงินเป็นทุนเริ่มแรก ที่ผ่านมาได้สนับสนุนทุนการศึกษาและให้ทุนการวิจัย สร้างองค์ความรู้แก่นักเรียน นิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และบุคลากร ที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ รวมทั้งจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆ ส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตผลงาน รวบรวมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะ เพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ เวลา สิบห้านาฬิกาเสด็จไปยังศูนย์การค้า ดิ เอ็ม ควอเทียร์ ทรงเปิดงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทย สู่สากล Emporium EmQuartier Sense of Thai สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมกับศูนย์การค้า ดิ เอ็มโพเรียม ดิ เอ็ม ควอเทียร์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและธนาคารออมสินจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสนองพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการสืบสานอนุรักษ์ผ้าไทย และงานด้านศิลปหัตถกรรม ในโครงการศูนย์ศิลปาชีพ พร้อมทั้งมุ่งพัฒนาภูมิปัญญาและคุณภาพชีวิตของชาวไทย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีเพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระจายรายได้ สร้างความยั่งยืนให้แก่ประชาชน ยกระดับภาพลักษณ์ของงานหัตถศิลป์ไทย ให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล
จากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการวิดีทัศน์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะแสดงพระราชกรณียกิจด้านงานศิลปาชีพ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ด้านการพัฒนาและส่งเสริมงานด้านหัตถศิลป์จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ให้คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ชุด Sense of Thai สองพันยี่สิบสาม สืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล แสดงผลงานการออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษของ ห้า ดีไซเนอร์ชั้นนำของไทยภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมอันเคลื่อนคล้อย หรือ Moving Culture ซึ่งเป็นแนวคิดจากเทรนด์หลักในหนังสือ Thai Textile Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารถูกนำมาเป็นโจทย์สำคัญในการออกแบบเสื้อผ้า โดยใช้ผ้าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และผ้าในโครงการพัฒนางาน หัตถศิลป์ชุมชน จากทั้ง สี่ ภูมิภาคประกอบด้วย นาวาโมเดลจังหวัดนครพนม ดอนกอยโมเดล บ้านผักคำภู บ้านคำประมงจังหวัดสกลนคร บาติกโมเดล จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส จังหวัดกระบี่ ผ้าชาวเขาจังหวัดเพชรบูรณ์ และผ้าฝ้ายยกดอกจังหวัดลำพูน พร้อมเครื่องประดับอัญมณีคอลเลกชัน Masterpiece จาก เจ็ด แบรนด์จิวเวลรี่ชั้นนำของไทย โดยหลังจากการแสดงแฟชั่นโชว์ จะนำเสื้อผ้าไปจัดแสดงเทศกาลในชื่อชุดผ้าไทย Thai Textile Trend โอกาสนี้ทรงเยี่ยมชมการออกร้านจำหน่ายสินค้าหัตถศิลป์โดยมูลนิธิศิลปาชีพ จำหน่ายสินค้าหัตถศิลป์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คัดสรรพิเศษเฉพาะ เช่นผ้าไหม ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าชาวไทยภูเขา ผ้าจก ผ้าแพรวา ผลิตภัณฑ์จักสานจากย่านลิเผาและกระจูด เครื่องเคลือบดินเผา ผ้าปักซอยแบบไทย ไม้แกะสลัก เรือกอและจำลอง ดอกไม้ประดิษฐ์และผลิตภัณฑ์เกษตร จากฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาทิผักผลไม้ กาแฟอาราบิก้า ดอกเกลือและเกลือแกง คาเวียร์ เป็ดอี้เหลียงรมควัน หมูจินหัวแดดเดียว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวกล้อง ผู้สนใจสามารถเลือกซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเสด็จกลับทรงมีพระปฏิสันถานกับดีไซเนอร์และนางแบบ พร้อมพระราชทานคำแนะนำด้านการออกแบบเสื้อผ้าแก่ดีไซเนอร์ เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากงานหัตถศิลป์ไทยด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่จังหวัดปัตตานี ที่โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจตรีสราวุธห่อหุ้มและสิบตำรวจโทปาวินมหาสวัสดิ์เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำลังตำรวจปัตตานี สามสิบสอง ขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณถนนหมายเลข สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ระหว่างบ้านแหล่แวะอำเภอทุ่งยางแดงหมู่ที่สามตำบลตะโละแม่นาอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ร้อยตำรวจตรีสราวุธและสิบตำรวจโทปวินรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมร่วมถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.ร่วมกับกระทรวงพลังงานและจังหวัดกาญจนบุรีจัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยก่อนร่วมกิจกรรมเพื่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมอาทิการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติบริเวณเขื่อนและโรงเรียนรอบเขื่อนรวม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ต้น การปล่อยพันธุ์ปลา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ ตัวบริเวณสระน้ำสวนรวมฤดีพร้อมมอบพันธุ์ปลาแก่ผู้แทนเกษตรกรในอำเภอทองผาภูมิการทอดผ้าป่ามหากุศลให้วัดรอบเขื่อนได้แก่วัดเขื่อนวชิราลงกรณ์วัดท่าขนุนและวัดปรังกาสีพร้อมเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี ให้วัดและโรงเรียนเครือข่ายในพื้นที่ ยี่สิบ แห่งบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นโดยโครงการแว่นแก้วจะได้เดินทางไปมอบห้องเรียนสีเขียวที่โรงเรียนทองผาภูมิวิทยาซึ่งมุ่งเน้นถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่เยาวชนพร้อมมอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าแก่นักเรียนเรียนดีแต่ยากไร้จาก ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนและได้เยี่ยมชมการอบรมศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดลณศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกฟผ.ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการพื้นที่ที่เหมาะสมเหมาะกับการเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่โดยจัดทำฐานการเรียนรู้ให้ชุมชนและประชาชนได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ตนเองครอบครัวและชุมชนอย่างยั่งยืน
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมอาคาร หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่าพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีพร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่ระยะที่หนึ่งได้แก่บ้านสารวะบ้านไล่โวและพิจารณาแผนงานและงบประมาณที่จะดำเนินงานปีงบประมาณ
เธอเจ้าฟ้า ยาภา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กมลรัตสาลินีสิริพัฒน์
เดือนสิงหาคมถึงกันยายน
มหาวชิรราชธิดา
และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทรงทราบว่าสถาน
ในพื้นที่ระยะที่สองได้แก่บ้านที่ไล่ป้าบ้านป่างสนุกและบ้านจะแก่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์
เจ้าอยู่หัว พระนางเจ้าพระบรม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้ห้าร้อยหกสิบสี่
พระประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา
ซึ่งต่อมาได้เสด็จลง ฟ้าเมื่อวันที่เก้ามีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
องค์ประธานกรรมการมูลนิธิ ทรงขับเคลื่อนงานตามโครงการพัฒนาชุมชน
ได้เสด็จลงพื้นที่บ้านสละวะ
ทำให้ผลการดำเนินงานในพื้นที่ระยะที่หนึ่งประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
เห็นได้จาก ด้านที่หนึ่งด้านการพัฒนาเส้นทางสัญจรเดิมการเดินทางทางถนนออกสู่อำเภอนั้นให้ชุมชน
การเดินทางไปโรงพยาบาลสะดวกขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นจากความช่วยเหลือ โดยยึดหลักการไม่เผาป่าและใช้พื้นที่ไม่มากเช่นส่งเสริมการปลูกผักในและนอกโรงเรือนการทำนารวม
สามารถใช้เส้นทางสัญจรได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นชมสภาพความเป็นธรรมชาติเนื่องจากเป็นพื้นที่มรดกโลกโดยปัจจุบันสนับสนุนทั้งในด้านการทำนารวมการปลูกแปลงผักในโรงเรือน
รายได้เฉลี่ยจากเดิม สามพันบาทต่อครัวเรือนต่อปีเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นสองพันบาทต่อครัวเรือนต่อปี
การพัฒนาไม้ผล
ส่วนการพัฒนาในพื้นที่ระยะที่สองพิจารณาแผนการดำเนินงานด้านเส้นทางคมนาคม
เช่นกาแฟส่งผลให้ชาวบ้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากเดิมรายได้สามพันบาทต่อครัวเรือนต่อขั้นที่สอง
ด้านสาธารณสุขด้านสาธารณูปโภคด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาและด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาชุมชน
ด้านสาธารณสุขเนื่องจากชุมชนบ้านสละวะและหนึ่ง มีการตั้งโรงเรียนอนามัยขึ้น
ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆที่มีบริบทของพื้นที่คล้ายคลึงกัน
สองมีการอบรมหลักสูตรอาสางานในพื้นที่บ้านสละวะ สี่ คนและบ้านไลโว
ตลอดจนรักษาความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนทำให้คนในชุมชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับป่าและช่วยกันดูแลรักษาป่าให้ดำรงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้ตลอดไป
หกคน แสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ร่วมกับระบบไฟฟ้ารวมทั้งการให้ความรู้เรื่องการประหยัดการใช้น้ำ ในแผน ลดการขาดน้ำหมุนเวียน ชุมชนบ้านสละวะและ
องคมนตรีร่วมเปิดตัวการจัดงานโครงการหลวง ห้าสี่ อุ่นไอจากขุนเขาเรื่องเล่าสู่ใจกลางเมือง ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ที่บริเวณโซน แอทเวิร์ค ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ นายจรัญธาดากนสุตองคมนตรี พร้อมด้วยพลเอกกัปนาถรุดิตองคมนตรี ร่วมเปิดตัวการจัดงานโครงการหลวง ห้าสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกและสนองพระราชปณิธานในการส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีกับชาวเขา สร้างสมดุลทางเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สำหรับปีนี้มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดอุ่นไอจากขุนเขา เรื่องเล่าสู่ใจกลางเมืองภายในงานแบ่งเป็น หก โซน มีการจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับพรีเมียม ผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกโดยชาวเขาบนพื้นที่สูง สินค้าหัตถกรรม เมนูอาหารพิเศษ จากวัตถุดิบคุณภาพ ผลิตภัณฑ์จากโครงการสวนพระองค์และร้านดอยคำ มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนออาทิ ไอศครีมไอซ์ป๊อป สามรสชาติ โทเมโต้บิวตี้ และผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ดทุเรียนนอกจากนี้จะจำลองบรรยากาศทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์ไว้ในศูนย์การค้า พร้อมนิทรรศการที่ให้สาระความรู้ บอกเล่าเรื่องราวแห่งพระราชกรณียกิจ ทั้งงานวิจัย งานพัฒนาตามแนวทางของโครงการหลวง
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่โรงเรียนบ้านสาบัวทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้บริการปรึกษาด้านสุขภาพมอบกระเป๋ายาพระราชทานสองร้อยชุดและมอบกระเป๋านักเรียนให้นักเรียนหกโรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนวัดสระบัวทองโรงเรียนบ้านทุ่งดินดำโรงเรียนวัดจำปาโรงเรียนวัดกกม่วงโรงเรียนวัดโพเขียวและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านโค้งซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดจังหวัดสุพรรณบุรีรวมหกร้อยหกสิบสี่ใบนอกจากนี้ยังให้บริการตรวจค่าสายตาโดยนักทัศนมาตรพร้อมมอบแว่นสายตาแก่ประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ได้เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นผู้สูงอายุ สาม คนที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงหลอดเลือดสมองและโลหิตจางไตวายเรื้อรังไขมันในหลอดเลือดและหัวใจขาดเลือดโดยวันนี้มีผู้มารับบริการ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คนโรคที่พบมากคือโรคระบบจักษุรองลงมาคือโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อมีผู้ป่วยส่งต่อที่โรงพยาบาล สามสิบเอ็ด คน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอนที่สอง พระราชฤทัยตั้งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทุ่มเทพระวรกายในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรทุกหมู่เหล่า ผ่านการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงงานเคียงข้างพระวรกายมิห่าง มีพระราชกรณียกิจสำคัญในด้านต่างๆเช่น ด้านการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในการส่งเสริมดนตรีคลาสสิก ผ่านการจัดแสดงดนตรีแนวคลาสสิก เพื่อเผยแพร่ให้เป็นที่แพร่หลายในหมู่ประชาชนชาวไทยโดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิกน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณวาระครบหนึ่งร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่อแสงทิพย์แห่งอาภากร เสียงทิพย์จากราชนาวี ซึ่งการส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในไทยนั้นมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย และการอนุรักษ์ดนตรีไทย เนื่องจากช่วยให้คนในชาติได้เปิดโลกทัศน์ด้านการรับฟังดนตรีคลาสสิก ซึ่งเป็นที่นิยมทั่วโลก อีกหนึ่งพระราชกรณียกิจสำคัญที่ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่อย่างต่อเนื่อง คือพระราชกรณียกิจด้านอนามัยและการสาธารณสุข ด้วยทรงห่วงใยการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของราษฎร โดยเฉพาะสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านม ที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลและด้อยโอกาส ให้เข้าถึงการตรวจรักษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จึงส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิกาญจนบารมี จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยขบวนรถตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ของมูลนิธิ ได้ออกให้บริการในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน มีผู้มารับบริการไม่ต่ำกว่า สามแสน คน ซึ่งเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจพบผู้ป่วยมะเร็งในระยะแรก และสามารถรักษาได้ทันท่วงที การเสด็จพระราชดำเนินไปในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคาเมล่า นับเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจด้านความสัมพันธ์ต่างประเทศที่สร้างความประทับใจแก่ชาวไทยและชาวโลก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ เพื่อส่งร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคาเมล่า ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอน ซึ่งนับเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างพระราชวงศ์และทั้งสองประเทศที่มีมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปี โดยมีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการในสนธิสัญญาเบลริงที่กรุงเทพมหานคร เมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ประชาชนชาวไทย นักเรียน และนักศึกษาไทยที่อาศัยและไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พร้อมมีพระราชปฏิสันถานด้วย สร้างความปลื้มปิติแก่ชาวไทยทุกคน ที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด
น่ารักนะเนี่ย เอาน้องกลับบ้าน
ทุกพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติบำเพ็ญนับแต่ทรงครองสิริราชสมบัติ ล้วนเกิดจากพระราชหฤทัยตั้งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน สมดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาโดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store